ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมออยนะครับผม เจ้าของ YouTube ช่องนี้นะครับผม วันนี้ ผมจะ มาแนะนำแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่สามารถ ซื้อสินค้าแล้ว ได้เงินคืนนะครับ โดยจะสะสมเป็น point นะครับ แล้วก็แลกเป็นเงินสดโอนเข้าธนาคารเลยนะครับผม แล้วแพลตฟอร์มตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับผม ผมจะบอกเลยนะครับว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะครับผม และที่สำคัญเหมาะที่สุดก็คือนักช็อปทั้งหลาย แล้วก็นักขายทั้งหลายนะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดเราช็อป จาก Shopee Lazada Adidas หรือว่าที่อื่นๆนะครับ แล้วเราเข้าแพลตฟอร์มนี้ก่อน เราก็จะได้ point กลับคืนมาสะสมเพื่อแลกเป็นเงินสดนะครับผม แล้วก็ สำหรับนักขายนะครับผม นักขายนั้นเอ้าทำไมจะเหมาะ ทำไมถึงเหมาะสำหรับนักขายนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าใครชอบขาย ใน Marketplace นะครับ ใน Marketplace ใน Facebook นะครับผม แล้วต้องถามก่อนว่าคุณเอาสินค้าจากที่ไหนนะครับ มาขายใน Marketplace คุณก็ต้องตอบว่าเอาสินค้ามาจาก Shopee Lazada ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำแพลตฟอร์มตัวนั้นเลยนะครับว่าการซื้อสินค้าทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม แต่เราต้องเข้าแพลตฟอร์มตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปเข้าแอป Shopee หรือแอป Lazada นะครับ ก็ใช้จ่ายโค้ดส่วนลดปกติของ Shopee Lazada นะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ว่าแพลตฟอร์มตัวนั้นคืออะไร และวิธีการสั่งซื้อสินค้าซื้อกันยังไงนะครับ เพื่อให้ได้ point คืน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค แอปตัวนี้นะครับ แอป Shop Genix นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดแอปขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาทุกคนถ้าเกิดคนลงทะเบียนก็ลงทะเบียนไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสั่งซื้อนะครับ พอเข้ามาเสร็จเราให้เรามาที่นี่นะครับ มาที่นี่นะครับ ด้านล่างครับผมด้านล่างนะครับ นี่ครับรูปบ้านนะครับ รูปบ้านนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับจะเจอแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada King Power Office Mate นะครับ Power Buy นะครับ AIS Big C นะครับผม Adidas Top นะครับผม Agoda นะครับ จองตั๋วโรงแรมนะครับผม ซึ่งเยอะมากเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญมีประกันภัยรถยนต์ด้วยนะครับ ประกันภัยเช็คเบี้ยประกันได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ได้เงินคืนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมาสาธิต การซื้อสินค้าจาก Shopee เพื่อได้เงินคืนนะครับ หลังจากที่เราเข้าแอปมาแล้วนะครับ เรากดไปที่แอป Shopee เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็อ่านเงื่อนไขนะครับ หรือว่าไม่อ่านก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่นะครับ แล้วก็กด continue to app นะครับ ด้านขวามุมล่างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังพัฒนาระบบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่เวอร์ชัน 0.962 นะครับผม ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวนะครับ แต่สามารถให้ทุกคนโหลดฟรีไปใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากเข้าแอป Shopee แล้วนะครับ นี่นะครับ เข้าแอป Shopee มานะครับ ก็หน้าปกตินะครับ ก็เหมือนกับที่เราช็อป Shopee ในการซื้อของสินค้าทั่วๆไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปซื้อของปกตินะครับ ผมตอนนี้ผมหยิบใส่ตะกร้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ หยิบใส่ตะกร้าของผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าสินค้าของผมคืออะไร สินค้าของผมก็คือตัวไวท์บอร์ดครับผม ตัวไวท์บอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวไวท์บอร์ดตัวนี้ราคา 259 บาทนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ติ๊กซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างก็ในแอป Shopee เลยนะครับ ผมขอเลือกโค้ดส่วนลดก่อนนะครับ ว่ามีโค้ดส่วนลดอะไรบ้าง ของผมมีโค้ดส่วนลดนะครับ ส่วนลด 200 บาทขั้นต่ำไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เสร็จ ผมก็ตกลงไป นี่นะครับ จ่ายเพียง 59 บาทครับผมเจอโค้ดส่วนลด 200 บาทไป ผมซื้อกระดานไว้บอร์ดนะครับ ขนาด 60 คูณ 80 เซนติเมตรนะครับผม เพื่อเอามาฝึกทักษะนะครับ ฝึกทักษะในการเขียนนะครับผม แล้วผมก็กดชำระเงินไปเลยครับนี่นะครับชำระเงิน ตอนนี้ผมใช้ Shopee Pay นะครับในการชำระเงิน ซึ่งก็จะได้ส่วนลด 200 บาทนะครับผม แล้วก็ยอดรวมชำระทั้งหมดนะครับ ค่าขนส่งค่าอะไรนะครับ ก็เหลือ ก็บวกเพิ่มเข้ามานะครับ เหลือ 114 บาทนะครับ 259 ขอเช็คที่อยู่ก่อน โอเคครับผมที่อยู่เสร็จแล้ว ผมก็กดสั่งซื้อสินค้าเลยนะทำไมไม่ไปเลือกกรุณาเลือกช่วงเวลาที่ต้องการยืนยันนะครับผมโอเคผมสั่งเรียบร้อยแล้ว ราคาก็ 114 บาทนะครับกดสั่งซื้อสินค้าไปเลย ช่องทางการชำระเงิน Shopee Pay กดชำระ ขอใส่รหัสก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าการจัดซื้อของฉันก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับ เราก็มาหน้าที่ต้องจัดส่งนะครับ นี่นะครับ ก็ชำระไปซื้อสินค้าทั้งหมดนะครับ 259 บาทนะครับ ใช้ส่วนลดของแอปนะครับ 200 บาทนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งอะไรรวมทั้งหมดก็เหลือ 114 บาทนะครับผม โอเคนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แอป แล้วก็แอปตัวอื่นๆอีกต่อไปนะครับฝากถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม Shop Genix นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ได้ที่ Play Store นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ